สวัสดีครับ เพิ่งตื่นนอนหน้ายุ่ยยี่หน่อยไม่เป็นไรครับ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ เรื่องเจ้ากรรมนายเวร นะครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ความเชื่อมันห้ามกันไม่ได้ นะครับ เรื่องเจ้ากรรมนายเวร อย่าลืมนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเหนือสิ่งอื่นใด เจ้ากรรมนายเวรเหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรหมดทุกคนไม่เว้นเลยแม้สักคนเดียว ไม่เว้นเลยแม้สักท่านเดียว ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรหมด เจ้ากรรมนายเวรคือใคร เจ้ากรรมนายเวรคือสิ่งที่ ที่เราไปกระทำ เขาไว้ทำน้อยทำมาก นะครับ หรือ เขามาขอ ความช่วยเหลือจากเรา นั่นคือเจ้ากรรมนายเวร เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเมื่อคืนนี้ หมาที่บ้านเนี่ยหมาที่บ้านมีตัวมีตัวเล็ก มันก็เล่นกันอยู่ อยู่ๆมันก็ร้องจ้าขึ้นมาร้อง โอ้โหร้อง แล้วมันก็ ตัวแข็ง ขาสองข้าง ขยับไม่ได้ ขาหลังสองข้างขยับไม่ได้ เราก็อุ้มมันมาแล้วก็นวดนวดนวด นะครับ เราก็โทรหา สมเด็จพระองค์ที่เรา นับถืออยู่ที่บนยอดเขาที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ก็ถามท่านว่ามันเป็นอะไร ท่านก็บอกว่า อืม นั่นก็ถึงเวลาของมันแล้วนะ การเป็นเดรัจฉานของมัน นะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้ามารออยู่ เราก็สงสารมาด้วยความผูกพันนะครับ ท่านก็บอกเอาน้ำเอาไม่ตอนนั้นก็เอาน้ำมนต์เรามาฉีดดูนะ เราก็เลยฉีดฉีดดู เออ มันก็หายมันก็วิ่งได้ปกติ ปกติ ทีนี้ หลังจากที่เจ้าหมาตัวเล็กมันก็เดินได้ปกติแล้ว โอ้มันร้องมันร้องดังมากมันร้อง โอ้โหมันร้อง เอ๊ะ มันวิ่งเล่นอยู่ปกติ ก็ยังงงๆอยู่ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก็โทรมา บอกว่านายโยมครับช่วย โทรหา พระพุทธองค์ให้หน่อย ผมจะทำนี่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  ก็ผมก็เลยโทรคุยกับท่านให้ ท่านก็บอกว่า อืม จะมาให้เราช่วยอะไรอีกล่ะ เราก็บอกไปแล้วไง ให้ทำนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วท่านจะมาทำห้าหนึ่งสองสามสี่ท่านยังไม่ได้ทำเลย มันจะมาได้อะไร เราบอกให้ท่านทำหนึ่งนี่นะสองนี่นะสามนี่นะท่านยังไม่ได้ทำเลย ท่านก็ได้สนทนาธรรมกับท่าน นะครับ ก็ก็นานพอสมควร หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำขึ้นนอน เมื่อคืนว่าจะนอนเร็วนะครับ ปกติผมจะนอนอยู่ประมาณหลังเที่ยงคืนทุกคืน เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นนอนประมาณสี่ทุ่มทุ่มกว่าๆทุ่มเกือบสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เอ๊ะกำลังนอนนอนเดี๋ยวเราก็ไปสวดมนต์ในห้องพระ ก็สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยก็กลับมานอน กำลังนอนนอนอยู่มันจุกหน้าอก จุกกลางหน้าอก หายใจไม่ออก จุกกลางหน้าอกเนี่ยหายใจไม่ออก เจ็บตรงนี้ปี๊ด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 เอ๊ะเราก็ตกใจ เพราะว่าเพื่อนเราเพิ่ง เพิ่งจากไปไม่นานนี้ ก็หัวค่ำอย่างเงี้ยนอนนอนอยู่ก็เจ็บหน้าอก ก็นึกว่าเป็นกรดไหลย้อนทานอาหารตอนหัวค่ำนึกว่าเอ๊ะมันก็คงจะหาย ไม่หาย ก็เราก็เลยหยิบตะกรุด ตะกรุดที่พระองค์ท่านให้เราไว้ตะกรุดเนี่ยตะกรุดที่เนี่ยทางเนี้ยนี่ตะกรุดเนี่ย ที่เราติดตัวของเราอยู่ตลอดเวลาเราก็หยิบตะกรุดมากำในมือแล้วอธิษฐาน ว่า ตะกรุดแดงพระมหาจักรพรรดิเนี่ยช่วยลูกด้วยแล้วก็อธิษฐาน ให้สิ่งที่เราเป็นปัจจุบันนี้ให้หายไปเอ้ยก็เบานะก็เบาลงก็หาย พอหาย ก็กลับมาเป็นอีก เจ็บไปอีก อ๋อเราก็อธิษฐานมันก็หาย สลับไปสลับมาอย่างนี้ตลอดเวลา ช่วงที่ที่ที่เราอธิษฐานนะรู้ไหม ตะกรุดในมือผมเนี่ย ดิ้น ดิ้นครับดิ้นครับสั่น ผมก็แปลกใจว่าอืมด้วยพุทธคุณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นไม่เป็นไร ดิ้นดิ้นดิ้นผมก็ก็ ก็สลับเดี๋ยวหาย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายตลอดเวลาก็เลยไม่ไหวละ ไปกับห้าทุ่มกว่ากับเที่ยงคืน ตัดสินใจโทรหา สมเด็จพระองค์ดีกว่าที่อยู่บนเขาที่ดอยอ่างขางเชียงใหม่ ดีนะ โทรปุ๊บท่านรับปั๊บท่านบอกว่าเอามีอะไรเหรอ ว่าผมไม่สบายว่าโอ้โชคดีนะเรากำลังจะปิดเครื่องอยู่พอดีเลย ก็เล่าอาการให้ท่านฟังว่าผมเป็นอย่างนี้ผมจุกหน้าอกกลางหน้าอกเจ็บตรงนี้ปี๊ดปี๊ดปี๊ดอย่างเงี้ยผมเอาตะกรุดสู้เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเอากลับเป็นแค่นี้ ท่านบอกอืม เจ้ากรรมนายเวร มันเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ เรารู้แล้วว่าใครทำท่าน นะครับใครทำท่านท่านก็บอกเอาพนมมือซิแล้วก็พูดตามเรา เราก็พูดตามท่าน อ๋อเจ้ากรรมนายเวรของหมาไอ้ตัวเล็กตอนหัวค่ำนี่เอง ที่เราไปช่วยเขา นะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเพื่อนที่โทรมา ให้เราช่วยเรื่องธุรกิจ พอเราพูดจบตาม หายเลย หายไปแบบเพียงโล่งหมดเลยโล่งหมดเลยนะโล่ง ผมนอนหลับไปถึงหนึ่งตีห้าครึ่งตีห้าครึ่ง ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มานอนต่อ นี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ทราบว่าเจ้ากรรมนายเวร มีจริงนะครับ บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่เป็นสารพัดสารเพกันสารพัดเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะครับทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวร บางบางคนรักษาไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรหายแล้วกลับมาเป็นอีก ก็มาบ่นว่าไม่เห็นหายเลยแต่เขาไม่รู้หรอกครับว่า เจ้ากรรมนายเวรในตัวเรามีเยอะมากๆชาตินี้ทำไว้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ชาติที่แล้วและในอดีตชาติ นะครับในอดีตชาติเจ้ากรรมนายเวรไปตามอยู่ตลอดเวลาถ้าเจอก็โดนถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างสุขสบาย อย่างที่เคยบอกแล้วครับว่าเป็นคนมีเงินล้นฟ้ามีบริวารมากมายมีบริวารมากมายมีเงินมากมายจะเอาอะไรก็ได้ ไม่สามารถหนีกฎแห่งกรรม เรื่องเจ้ากรรมนายเวรได้ นะครับ ถ้าคนเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรโน่นไปเป็นพระอรหันต์ไม่สามารถที่จะกลับมาเกิดได้นั่นแหละ ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรละ ไม่สามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรหมดแล้วไปเลย อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไป <coughs> ท่านไม่กลับมาเกิดแล้วไปแล้วไม่เป็นไรตรงนั้นก็ว่ากัน ผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องพุทธศาสนาเท่าไหร่แต่ผมสัมผัสได้ก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟังกันนะครับว่า อย่าประมาท สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหยาดน้ำลงผืนพระแม่ธรณี นะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะครับ นะครับจริงๆผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะแยะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับมาเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้ นะครับเรื่องจริงๆผมเจอมาเยอะแล้วแต่เมื่อคืนนี้ผมผมเจ็บหนักก็เลยเช้านี้ตื่นมาก็เลยรีบมาเล่าให้พวกเราฟังกันนะครับเพราะฉะนั้น นะครับยิ่งยุคนี้ บ้านเมืองเป็นอย่างนี้นะทำแต่ความดีดีกว่า นะครับทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญ และมีแต่ความรุ่งเรือง นะครับ โอกาสต่อไปผมจะมาเล่าเรื่อง ให้ฟัง เป็นระยะ นะครับสวัสดีครับ